แม่ค้าร้องไห้เลยครับ <laughs> แม่ค้าสายสต็อก นะตลาดเงียบนะทุนหายทุนจม ต้องมานั่งร้องไห้ โอ้โห ดูสิครับแม่ค้าถึงขั้นต้องมานั่งร้องไห้แล้วคิดดูเลย นะ ร้องไห้ในยุคเศรษฐา <laughs> ขายของไม่ได้เลยสายสต็อกทุนหายทุนจม นะโอ้โห นี่ครับนี่ ข่าวแบบนี้ไม่มีใครนำเสนอหรอกมีแต่แอดมินนี่แหละนะมานำเสนอ นะมานำเสนอช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือชาวบ้าน ดูสิฮะ ร้องไห้ฮือๆเลยโอ้โหทำไงดีเนาะ นะบางคนบอกเดี๋ยวนี้เขาไปขายออนไลน์หมดแล้ว อืม นะ คือไอ้เรื่องประเด็นขายออนไลน์เนี่ยนะ มันก็ใช่ว่ามันจะขายได้กันดีกันทุกคนนะไม่เห็นเหรอ นะแม่ค้า TikTok อะนะขายออนไลน์ปุ๊บไปขายในร้าน TikTok Shop ปุ๊บเป็นไงโดนยึดเงินไม่เห็นเหรอมีข่าวออกเต็มเลย อยู่ก็โดนยึดเงินขายได้เป็นล้านโดนยึดเงิน <laughs> โอ้โห เออ นะ ขายออนไลน์มันใช่ว่าจะขายได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะขายออนไลน์ก็ใช่ว่าจะไปปุ๊บขายปุ๊บขายปั๊บขายได้เลยใช่ที่ไหนล่ะ นะ เออ ไปขายปุ๊บโอ้ยขายดีเลยใช่ที่ไหนแล้ว มันมีแม่ค้าเป็นพันเป็นหมื่น ไปขายกันอยู่ในออนไลน์ คุณต้องโดดเด่นจริงๆคุณต้อง อะไรจริงๆคุณถึงจะขายได้ นะครับ คุณต้องเป็นระดับพิมรี่พายหนึ่งคุณถึงขายได้ขายอะไรก็ขายได้หมดแหละ นะคุณต้องเป็นที่รู้จัก นะไม่ใช่ไปอยู่ๆโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไปขายออนไลน์ไปขายออนไลน์ปุ๊บ ใช่ว่าจะขายได้ที่ไหนเรา ใช่ไหม เออมันก็ต้องใช้เวลาใช้อะไรนะครับนะไอ้พวกที่บอกว่าเฮ้ยเขาซื้อออนไลน์กันหมดแล้วอย่างเงี้ย คือแล้วที่สำคัญนะถ้าบอกอย่างนี้นะ ในห้าง ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้านี่ก็ไม่ต้องขายกันหมดแล้วมั้ง ถูกต้องไหม ร้านส่งร้านขายส่งประตูน้ำโบบงโบเบ้เนี่ย นะ เสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ต้องขายแล้วไหม เขาก็ไปขายออนไลน์กันหมดมันก็ต้องมีขายหน้าร้านกันบ้างนะครับมันก็ตลาดนงตลาดนัดเนี่ยที่เขาขายเสื้อผงเสื้อผ้ากันเนี่ยเขาก็ไม่ต้องขายกันแล้วไหม เออ จะให้ไปขายออนไลน์อย่างเดียวหมดเลยเหรอ ใช่ไหม นะฮะมันก็ไม่ได้ว่ามีแค่ตลาดออนไลน์อย่างเดียวมันก็มีตลาดแบบนี้ธรรมดาตลาดนงตลาดนัดอย่างเงี้ยบ้างนะ นะ แต่มันขายไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี มันไม่มีคนละครึ่งไงเข้าใจไหม หัวใจหลักมันคือไม่มีคนละครึ่งถ้ามีคนละครึ่งป่านนี้ก็ขายได้แล้ว นึกออกไหม ถ้ามีคนละครึ่งป่านนี้นะโอ้โหขายได้แล้วนะครับ ร้านเสื้อผงเสื้อผ้าร้านของกินร้านของใช้นี่ นะขายได้กันหมดแล้ว เออ แต่นี่คือมันยุคเศรษฐาไง <laughs> นี่มันคือยุคปิดสวิตช์สามปอไง นะ มันขายอะไรกันก็ไม่ได้หมดอะช่วงเนี้ย นะครับ มันคือสภาสภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นจริงไง มันไม่มีใครมาช่วยเหลือไง เศรษฐามันก็ไม่ช่วยไง นะมาเป็นนายก สามสี่ เดือนเนี่ยมันไม่ได้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรเลย ถ้าเป็นลุงตู่อยู่ต่อก็จบแล้วไง ดันดันแบบเสอะไปเลือกไอ้เศรษฐามันไง นะ เออสวก็เลยต้องจำใจเลือกไงถ้าไม่เลือกเศรษฐาเดี๋ยวได้อุ้งอิงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยิ่งหนักกว่านี้อ่ะ นะจะไปโทษสวก็ไม่ได้เพราะสวก็จำใจเลือก นะครับมันมัดมือชกอ่ะถ้าไม่เลือกเศรษฐาเดี๋ยวได้พิธานะเอาไหม <laughs> เออ นะครับไปว่าสไปว่าสวเขาไม่ได้หรอกนะสวเขามัดมือชกอยู่แล้ว นะ เนี่ย เศรษฐาแสดงฝีมือเป็นไงล่ะตอนเนี้ย โอ้โหถึงขั้นแม่ค้าร้องไห้เลยคิดดูสิ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ